สวัสดีค่ะ Open Mind Open-Source ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยากจะมานำเสนอทุกคนเกี่ยวกับวิธีการลง font ค่ะ ใน Windows สิบ นะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยอาจจะเคยแบบว่าอยากได้ font สวยๆ อยากได้ font น่ารักน่ารักอะไรเงี้ย แต่ว่าในเครื่องที่มันมีอยู่มันแบบไม่พอใช้อ่ะทำยังไงดีนะคะ ก็คือวันนี้นะเราจะมาสอนลงฟอนต์ข้างนอกเนี่ยเข้ามาในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ โดยที่วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำเป็นตัว ฟอนต์ที่มาจากโครงการหรือว่าอะไรที่เกี่ยวเป็น Open Source นะคะ ก็คือเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแบบแล้ว Open Source คืออะไรล่ะ Open Source นะคะก็คือกลุ่มซอฟต์แวร์ที่เปิดเผย Source Code ค่ะ แล้วก็พอมันเปิดเผย Source Code แล้วใช่ไหม มันก็จะสามารถเอาไปแก้ไข เอาไปดัดแปลง หรือว่าเอาไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้นะคะ โดยที่ font ที่เรานำเสนอมาเนี่ย ก็คือเป็นฟอนต์ที่มาจาก Source Code นะ ก็คือเราพอเราสามารถเห็นฟอนต์มันได้เห็นตัวข้อมูลข้างในมันได้นะคะ เราก็จะสามารถเอามาปรับปรุง เอามาแจกจ่าย เอาไปใช้งานต่างๆได้นะคะ โดยที่วันนี้เนี่ยมาที่การลงฟอนต์กันเลยใช่ไหมคะ ก็คือแต่ก่อนอื่นเราเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโอเพนซอร์ส ดอท โอ อาร์ จี ก่อนนะคะ ก็คือเว็บนี้เป็นเว็บเกี่ยวกับ Open Source ที่แบบว่าเป็นภาษาไทยค่ะ ก็คือถ้าใครสนใจเนี่ยลองเข้ามาดูกันได้นะคะ เข้าไปที่ดาวน์โหลดค่ะ ในดาวน์โหลดเนี่ยก็จะมีอะไรให้ดาวน์โหลดเยอะแยะเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับ Open Source แต่ว่าวันนี้นะเราจะมาเน้นกันที่ฟอนต์ค่ะ ก็คือสมมุติว่าวันนี้เราอยากจะลงฟอนต์สมาคมการพิมพ์ไทยละกัน แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็รอดาวน์โหลดเลยค่ะ ก็รอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นดาวน์โหลดให้ค่ะ นี่นะคะก็คือลงเสร็จแล้วใช่ไหม ก็กดเพื่อที่จะ extract ไฟล์นะคะ แล้วก็เราเนี่ยอยากจะ extract ไฟล์ไปที่ drive ไหนนะคะ ก็เลือกเลยค่ะ สมมติว่าของเราเป็น drive D นะคะ กดโอเคแล้วก็รอสักพักนะคะ นี่นะคะ เมื่อ extract ไฟล์เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ drive D กันเลยค่ะ แล้วก็หาไฟล์ที่เรา extract ไว้เมื่อกี้นะคะ ซึ่งของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้ เปิดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นฟอนต์มากมายกันเลยทีเดียว ต่อไปนะคะ พอหาเจอแล้วเนี่ย เราก็เข้ามาที่ช่อง search นะคะ แล้วก็เราก็หาคำว่า font ค่ะ เลือกไปที่ font setting นะคะ นี่เราก็จะได้หน้า font setting ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเนี่ย add font นะคะ การเพิ่มฟอนต์เนี่ย เขาบอกว่าให้เราลากแล้วก็วางเพื่อที่จะ install นะคะ สมมุติว่าวันนี้เราอยากลงสี่ฟอนต์นี้แล้วกัน ถ้าใครอยากลงทั้งหมดเนี่ยก็คือกด Ctrl A ได้เลยนะคะ สมมติว่าสี font นี้ของเรานะคะ แล้วก็ลาก แล้วก็มาวางไว้ในโซนตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะ install ค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นนะคะว่า install เสร็จหรือยัง สมมติว่าเราอยากหาว่า เอ๊ะ เรา install เสร็จหรือยัง ก็ลอง search ชื่อดูนะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเรา install เสร็จแล้ว แล้วเข้าไปก็จะมีแบบ regular แบบเอียง แบบหนา แบบหนา แบบเอียง อะไรเงี้ยใช่ไหม ทีนี้พอลงเสร็จแล้วเรามาลอง ลอง font ที่เราแบบเพิ่งโหลดมากันดีกว่านะคะ font เมื่อกี้เราชื่ออะไรนะ ชื่อตัวนี้ใช่ไหม นี่ก็คือ font ที่เราได้มานะคะ แบบหนา แบบเอียง สีน้ำตาลใช่ไหม เสร็จแล้วค่ะ ลง font เสร็จแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ต่อเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ